สนับสนุนข่าวโดย RMT ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่ ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี
ทุกวันนี้เราจะได้รับฟังข่าวว่า คนในโลกตะวันตกมีความเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้นทุกทีนะครับ ถ้าเราไปศึกษา ไปตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราจะพบว่าศาสนาพุทธที่เข้าไปในโลกของตะวันตกนั้น มันไป จากหลักการศาสนาหลักคำสอนและพระธรรมอย่างแท้จริงเลย ในโลกของตะวันตก พระพุทธศาสนาไปสอนให้คน รู้จักเรื่องของตัวเองเรื่องของโลก รู้จักทำใจให้สงบรู้จักปล่อยปละละวาง รู้จักทำตัวให้ปลอดจากความทุกข์และรู้จักชีวิตของเพื่อนมนุษย์ แต่ในบ้านเรากลับมาดูแหล่งกำเนิดศาสนาที่ถือว่าใหญ่ที่สุด ของพระพุทธศาสนาในโลกนี้ ในเมืองไทย เรายังติดยึดอยู่กับศาสนาพุทธแบบที่เราเรียกว่าพิธีกรรมการบนบานศาลกล่าว ในความเป็นจริงแล้วศาสนาพุทธที่สอนถึงเรื่องแก่นแท้ของศาสนาพุทธ ที่แท้จริงนั้นมีอยู่ในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าจะถูกรัศมีของพิธีกรรมเนี่ยบดบังเสียเกือบทั้งหมด เราไปถามคนรุ่นใหม่เขาไปวัดไปทำอะไร ก็ไปบนขอไอ้นนขอไอ้นี่ไปสะเดาะเคราะห์ไปแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะดั้งเดิมของมันนะแต่เราก็ยึดถือเรื่องเหล่านี้กัน ไม่ว่าจะมียากดีมีจนหรือมหาเศรษฐีก็ยังติดอยู่กับเรื่องพิธีกรรม อันนี้แหละครับมีคนมาเปรียบเปยว่าวันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเสียแล้ว ท่านกลับมาพิจารณาศาสนาพุทธในบ้านเรานะครับ ถ้ามันไปหลงทางผิดทางจนกระทั่งเกิดเรื่องเกิดราวอะไรใหญ่โตขึ้นมาเนี่ย หาทางดึงกลับมาซะหาทางปฏิรูปให้ศาสนาพุทธเนี่ยได้แสดงแก่นแท้ของพระธรรมตามพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้ครับ
วัดปากน้ำภาษีเจริญ เลื่อนแจงปปป.เงินทอนวัด คิงเพาเวอร์แจง บูรณะศาลหลักเมืองคอน
กลับมาดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ 7 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ทางด้านวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ได้มีการเลื่อนแจงกับปปป.นะคะ กรณีเงินทอนวัด แต่เขาบอกว่าแบบว่าไม่มีกำหนดเลย แล้วก็ที่สำคัญเห็นว่าก่อนหน้านี้มีการเลื่อนมาแล้ว1ครั้งใช่ไหมคะ
เรื่องนี้มันอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่สำนักพุทธ เอาเงินไปให้วัดโน้นวัดนี้ ทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะ
นะ แล้วมีเงินทอน เป็นการคอร์รัปชันเอาอย่างนี้นะทีนี้ก็ขณะนี้ขั้นตอนมันก็ถึงการขั้นการตรวจสอบ โดย เจ้าหน้าที่ของปปป.
ค่ะ
เข้าไปเป็นคนทำหน้าที่ เรื่องมันก็เข้ามาจากรัฐต่างจังหวัดทั้งภาคใต้ตอนนี้เข้ามาเฉพาะวัดในกรุงเทพก็มีหลายวัด หนึ่งในนั้นก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ค่ะ
นะฮะวัดอื่นๆก็ไม่มีข่าวออกมาคือเข้าไปตรวจสอบก็เข้าไปตรวจสอบ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยเขาก็มีกำหนดว่าจะเข้าไปตรวจสอบเดือน
เดือนมิถุนาย
มิ
นในครั้งแรก
ถุนา แล้วเขาก็ขอเลื่อนไปบอกไม่พร้อมให้มาเป็นวันที่5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะพอถึงวันใกล้ถึงวันที่5ทางวัดก็แจ้งมาให้กับเจ้าหน้าที่ปปป.
กรกฎาคม ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาไม่พร้อมขอเลื่อนไปแต่คราวนี้เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดผมว่าเรื่องข่าวนี้ออกมานะชาวบ้านเขาก็งุนงงสงสัย บอกว่าถ้ามันเป็นคดีเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงลักทรัพย์หรืออะไรเงี้ยนะ เขาไม่ได้ไปกล่าวหาวัดนะ
ค่ะ
แต่เขากำลังจะไปดูหลักฐาน จะไปเกรงใจอะไร เพราะว่าวัดก็ไม่ได้ทำผิด ทางเจ้าหน้าที่ปปป.เขาก็ตีความอย่างนี้ก็ทำให้มีความรู้สึกว่า กฎหมายก็มีวิธีพิจารณาแล้วแต่ผู้ปฏิบัติกฎหมายเหมือนกัน วันที่จะไปตรวจสอบจริงๆไม่รู้เหลืออะไรให้ตรวจสอบหรือเปล่าผมไม่รู้
ก็ต้องเตรียมตัวต้องรอความพร้อมกันอีกสุดท้ายนะก็ยังไม่รู้เนาะว่ากำหนดจะได้เข้าไปเมื่อไหร่
ระวังเลิกกัน ไปตรวจสอบแล้วมันไม่เจออะไรเดี๋ยวก็โดนข้อหานินทาอีกนะฮะแต่ว่าถ้ามันจะไม่เจออะไร
ค่ะ
มันมีการกระทำให้ไม่เจออะไรไหมก็ระวังแล้วกันคนที่ไปทำเพราะอย่าลืมเจ้าหน้าที่มันมีแหล่งตรวจสอบสองข้อมูลหลายข่าวหลายรอบด้านนะฮะ <laughs> ผมก็เตือนไว้แค่นี้แหละ
ค่ะ เอาละค่ะจากเรื่องราวของวัดปากน้ำภาษีเจริญไปดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่ 6 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นการเกิดปัญหาในการบูรณะต่อเติมศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งก็มีหลายบุคคลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เหมาะสม และก็ดูเหมือนว่าจะไปเกี่ยวพันกับเจ้าสัวใหญ่ด้วย
เจ้าของ คิงเพาเวอร์ นะ
ค่ะ
คนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเนี่ย ก็ จะเน้นไปเรื่องพิธีกรรม
ค่ะ
นะมีการสะเดาะเคราะห์มีมนต์ขาวมีมนต์ดำมีอะไรก็เนี่ยก็คือความเชื่ออันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ผมมีเงินอย่างเจ้าสัวคิงเพาเวอร์
ค่ะคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ถ้าผมอยากจะทำบุญผมจะทำอะไร ผมจะไปทำให้กับโรงพยาบาลผมจะไปสร้างให้กับโรงพยาบาลผมจะไปสร้างถ้าเป็นที่วัดผมก็จะไปสร้างอะไรให้กับวัด
ค่ะ
รวมทั้งอันนี้เป็นสถานที่ที่คนเขาเคารพนับถือ เวลาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาทีเนี่ยมันไม่ใช่เงินบาท2 บาท คนต้องมีตังค์แล้วก็มีจิตใจศรัทธาเข้าไปทำให้ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เขาไปทำบูรณะ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งผิดนะ
แล้วเป็นเหตุเป็นเรื่องขึ้นมาด้วยอะไรคะเนี่ย
คนครหาว่าเขาไปทำมนต์ดำมนต์ขาว
ไปเสริมดวง
สมมติ คนมีเงินเมืองไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
จะเชื่อเรื่องนี้เวลาคนเขาบอกให้คุณดวงไม่ดีไปสะเดาะเคราะห์ ทำไมเขาจะไม่สะเดาะเคราะห์เขาก็ไปสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
หรือว่าจะไปแก้เคล็ดแก้อะไรเขาก็ไปทำแต่ผมบอกให้นะกรรมคือการกระทำเราทำอะไรเราก็ได้ผลอย่างนั้นแล้วผมเห็นคนที่ไปแก้กรรมไปสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
พอถึงเวลาแล้วผมไม่เห็นมันพ้นกรรมเลย
ก็เป็นที่พึ่งทางใจไปนะคะ
คุณบางทีนะผมเห็นคนนะไปบนบานศาลกล่าวขอให้ยังได้ไอ้โนนได้นี่ 1,000 คนประสบความสำเร็จ1 คน เป็นข่าวใหญ่เลยอีก999 คน
เงียบเลยนะคะ
ไม่มีข่าวเพราะฉะนั้นนี่คือศาสนาพุทธบ้านเรานะ ที่นี่เนี่ย ไม่ได้สังกัด
กับศิลปากรไม่ได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนอะไร
ไม่ได้สังกัด ไม่ได้สังกัดนะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วผมเห็นแต่ภาพหนึ่งภาพนิ่งนะ สีขาวโพลนเลย
ค่ะ
เขาจะเสร็จหรือยังไม่เสร็จแต่ผมดูว่ามันงดงาม เขาก็ปูนแตกเขาก็ไปโป๊ไปยาไปทำอะไรซะของโบราณทุกอย่างที่อยู่ในนั้น
ค่ะ
ก็ยังอยู่ประจำที่ของเขาแต่ผมไม่รู้เขาจะต้องไปโยกย้ายถ่ายเทอะไรผมไม่รู้ ถึงกันนั้นก็ตามเลยนะ อย่าไปเชื่อสิ่งที่เราไม่รู้ความจริง
ค่ะ
นะแต่โดยหลักการผมมองแค่ว่าหนึ่งคนที่มีจิตศรัทธาไปทำงานอย่างนี้บูรณะให้มันสวยสดงดงามขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นใจกุศลของเขาสองเขาจะไปทำพิธีไปวันนั้นเขาเข้าไปทำที่เขาอาจจะขอขมาก็ได้เราไม่รู้ไปแตะของพวกนี้ใช่ไหมแล้วเขาทำแล้วเขาสบายใจเหมือนกับเราจะไปตัดต้นตะเคียนสักต้นคนไทยนะคุณเชื่อไหมเขาไม่กล้าตัดหรอกเขาต้องไปบนบานศาลกล่าวแม้แต่ต้นกล้วยกอกล้วยเขายังไปทำเลยกล้วยตานีนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความคิดความเชื่อของคนไทยอย่าไปเอาเรื่องคือแบบถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปสาวไปถึงไปตำหนิติเตียนเนี่ยต่อไปใครจะไปทำงาน สาธารณะลักษณะอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะไปกระทบกับความเชื่อของคนไทยนะก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะแต่ว่าในช่วงหน้านะคะยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามเนี่ยรวมถึงเรื่องของข้อเสนอการยกเลิกหลักสูตรพระปกเกล้านั่นเองค่ะแต่เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กันในช่วงหน้าค่ะ